ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสุขุสุคนเนาะครับเนาะหลังหวย ลาวพัฒนาออกนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้นะครับแอดจะมาลงแนวทางนะครับของแอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาชุดจับคู่นะครับบ่เข้านะครับพี่น้อง เป็นน้ำดวงอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เพราะว่าย้อนที่ว่าบ่จับให้พี่น้องเฮาเบิดทุกคู่เนาะครับเนาะ ครับตัวเลขวินของแอดนะครับเขา เพราะว่าเลขวินแค่สี่ตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแนวทางมื้อนี้นะครับ ครับจะรัดกลุ่มจักหน่อยนะครับเนาะสำหรับแนวทางของแอดนะครับ เอามีอยู่ อ่าสี่ตัวคือเก่านะครับเลขวินของแอดนะครับเนาะ ครับสี่ตัวคือเก่านะครับ <coughs> ครับส่วนตัวระวังนะครับก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวแอดจะลงให้พี่น้องเขาเบิ่งเขาชมไปนำกันนะครับ บรรยากาศมื้อนี้นะครับฟ้าครึ้มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับหลังจากน้ำท่วมนะครับเนาะ ครับจนน้ำอยู่ในบ่อปลาของแอดนะครับเปลี่ยนสีเพราะว่าน้ำ อ่า ริม สระนะครับมัน สระลงมาแล้วเปลี่ยนสีนะครับจากน้ำใสกลายเป็นน้ำสี สีเหลืองสีแดงนะครับพี่น้อง กับบ่อีกบ่จีมือจีวันกะตกตะกอนแล้วก็ขึ้นมาใสคือเก่านะครับ หาแนวทางของแอดมือนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาเบิ่งมาชมแนวทางไปนำกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับโต๊ะทำงานของแอดนะครับ ครับกานะครับเนาะมาฉีกเอา ไอ้ สติกเกอร์ที่ครอบอยู่ หลังโต๊ะทำงานของแอดนะครับ กานะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> โอ้ยกากระมึนคักมึนเนี่ย เอาธรรมชาตินะครับเนาะเขาว่ามีหมอง หาอยู่หากินก็มาจิก กินอยู่กับ บ้านสวนเวลาแอดบ่อยู่นะครับพอเปิดเบิ่งกล้องวงจรปิดแล้วกานะครับมาตอด <laughs> ครับมาตอดเอา แผ่นเคลือบนะครับ โต๊ะทำงานของแอด พี่น้อง เอฟ ซี ครับมาเบิ่งมาชมชุดเก่านะครับที่ แอดลงให้มือวัน <coughs> ของมือวัน พุธเนาะครับเนาะ ครับผลงานเก่านะครับพี่น้องชมผลงานเก่าสักก่อนนะครับของมือวันจันทร์นะครับ ที่ให้พี่น้องเฮานะครับเนาะ ครับเลขแค่สี่คู่นะครับแอดก็เสียดายอยู่นะครับเพราะว่ามันใจแห้งก็คือหกสี่ ครับมันใจแห้งหกสี่นะครับผลหวยลาวพัฒนาออก ห้าหกสี่ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ นี่คือผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ เลขล่างออกสี่ศูนย์นะครับ ครับเลขวินนะครับ เข่าศูนย์สี่ ครับจริงๆนะแอด อยากให้พี่น้องเขาจับถูกตัวอยู่นะครับเพราะว่ามันหลายตอนนี้ก็หกคู่แล้วนะครับเนาะ ครับ ครับแอดให้หกสี่สี่หกนะครับขึ้นมาอยู่หลัก พันกับหลักหมื่นนะครับพี่น้องซี่ ครับมาอยู่หลักพันกับหลักหมื่นส่วนเลขสามตัวแอดก็ให้ศูนย์หกสี่นะครับ ครับมาอยู่คนละตำแหน่งนะครับเนาะก็คือ หลักร้อย หลักพันหลักหมื่นนะครับมาอยู่ผิดตำแหน่งนะครับ เสียดายจับให้พี่น้องเขาอยู่ แต่ว่า เอฟ ซี บางท่านนะครับเพิ่นเอาเลขวินของแอด ครับท่านครับท่านใดที่เคยจับนะครับเนาะเคยจับเลขวินของแอดนะครับก็จะได้ก็จะโชคอย่ามันนะครับเพราะว่าแอด ฟันให้พี่น้องเข้าก็คือศูนย์ สาม หก สี่แล้วก็หก สามนะครับพี่น้อง อ่ะมาชมแนวทางรอบใหม่นะครับพี่น้อง ครับตัวใดที่แอดบ่จับให้นะครับพี่น้องเฮาก็สามารถเอาไปจับเอานะครับ แต่ว่า เลขวินของแอดนะครับจะให้พี่น้องเฮาแค่ สี่ตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขวินนะครับพี่น้อง มีหนึ่งนะครับ มีสี่นะครับพี่น้อง มีห้านะครับ มีศูนย์นะครับ ครับมีหนึ่งมีสี่มีห้ามีศูนย์นะครับพี่น้อง ครับชุดจับคู่ของแอดนะครับพี่น้อง เอาเลขวิ่งซะก่อนนะครับวิ่งนะครับเนาะ ครับวิ่งหนึ่งกับศูนย์นะครับพี่น้อง ครับระวังให้ดีนะครับเพราะว่าแอดบ่จับให้พี่น้องเฮานะครับ บางตัวนะครับ แต่ว่างวดนี้แอดสิจับเตรียมให้พี่น้องเฮาอยู่นะครับเนาะ ถ้าตัวใด แอดบ่จับให้นะครับพี่น้องก็คอมเมนต์มานะครับเนาะเพื่อ รอบสรุปของสุดท้ายของแอดนะครับ กับอาจารย์เวียงจันทน์เนาะครับเนาะจะได้จับให้พี่น้องเฮานำนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งห้านะครับ ห้าศูนย์นะครับ หาสี่นะครับแอดยังพันจับนะครับพี่น้องซี่ ครับหาศูนย์กับหาสี่ หาศูนย์จับให้แล้วนะครับ ครับเป็นหยังคือมีหกมาเนาะครับเนาะเพราะว่า เลขหกนะครับ อยู่ในชุดเลขวินนะ วินหาตัวนะครับมีหกติดมาพร้อมนะครับพี่น้องซี่ครับแอดจากกันไว้พี่น้องเขาเลยก็คือ หกศูนย์นะครับ ครับส่วนตัวที่ระมัดระวังที่สุดนะครับก็คือหนึ่งศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับตัวตรง ครับศูนย์หนึ่งนะครับ ครับแล้วก็ สี่ห้าห้าสี่นะครับพี่น้อง ครับเป็นเลขหกตัวนะครับ เอามารอโค้งสุดท้ายนะครับเนาะตัวเน้นตัวฟันของแอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับภายในหกคู่นี้นะครับแอดจะ ฟันให้พี่น้องเฮานะครับบ่เกินสองคู่สองหางนะครับ ครับวิ่งหนึ่งกับศูนย์นะครับ มานำกันได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งกับศูนย์นะครับ สี่ศูนย์นะครับเป็นเลขตัวเก่านะครับแอดเลยบ่จับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เหลือตั้งแต่สี่ศูนย์นะครับที่แอด บ้านจับให้พี่น้องเฮาส่วน จุดอื่นนะครับเนาะจับครบเบิดแล้วนะครับ ครับพี่น้องก็ระวังให้ดีก็คือเลขตัวเก่านะครับถ้าออกมาตัวเก่าก็คือสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของแอดนะครับเนาะก็มีอยู่ หกคู่นะครับ ก็บ่ถือว่าหลายนะครับรอบนี้จะรัดกุมให้พี่น้องเฮาจักหน่อย พอรอบที่แล้วอกหักยางแห้งเลยพี่น้อง เอฟ ซี เลขวินของแอดศูนย์สามหกสี่นะครับเนาะ ครับพี่น้องก็สังเกตให้ดีก็คือ <coughs> หลักสิบหลักหน่วยนะครับมาประกบกันนะครับ ยังขาดอยู่คู่นี้ที่แอดบ่จับให้พี่น้องเฮา ผิดพลาดยางแห้งเลยพี่น้อง เอฟ ซี เอาเลขสามตัวนะครับเนาะ เลขสามตัวก็ล่อโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายแอดจะมา เน้นให้พี่น้องเฮานะครับคลิปต่อไปนะครับให้เหลืออยู่ สี่คู่นะครับตัวเน้นตัวจอห้องแอดนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้สวัสดีครับ